ถึงทีของคุณแล้วนะ วันนี้คนที่นิ่งๆเงียบๆกับคุณดูเหมือนกับว่าเขาจะกลับมา take action กับคุณนะคะเออ คนที่เคยนิ่งๆเงียบๆกับคุณดูเหมือนกับว่าวันนี้เสน่ห์ของคุณจะทำงานเต็มที่ทำให้เขามี react หรือ take action กับคุณค่ะโอ้นะ คนที่เคยเงียบๆไปอาจจะกลับมาหาคุณใหม่ก็ได้นะคะโอ้ดอ congratulation เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ทำนายทายรักกับแม่หมออั้มธรรมะธาโรประจำวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมวันนี้นะต้องบอกเลยเสน่ห์มาออร่าเกิด รุนแรงมากๆในเรื่องของเสน่ห์นะดูเปล่งประกายนะคะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าพลังเสน่ห์เนี่ยแผ่กระจายแผ่ซ่านมากนะทำให้ใครที่เคยนิ่งๆเงียบๆเฉยๆกับคุณเขาจะ take action คนที่แอบชอบคุณแต่ยังนิ่งยังเฉยดูเหมือนกับว่าวันนี้อาจจะมีการ take action อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะคนที่คุณอาจจะรู้สึกดีๆกับเขานะเข้าไปจีบเขาแอบชอบเขาที่เคยนิ่งๆเงียบๆกับคุณวันนี้อาจจะมีการเข้าหาคุณ หรืออาจจะมีการ take action อะไรบางอย่างกับคุณนะหรือคนที่เคยเงียบๆหายไปจากคุณไปแล้วนะไม่ว่าจะเป็นคนคุยหรือแฟนของคุณก็แล้วแต่นะที่อาจจะทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งหรืออาจจะเลิกลากันไปแล้วก็แล้วแต่ วันนี้เสน่ห์ของคุณจะรุนแรงมากพอ มากพอที่จะทำให้เขาอยู่นิ่งไม่ได้ ต้อง take action อะไรบางอย่าง หรืออาจจะมีการหวนคืนกลับคืนมาในวันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันโอ้เนาะ หรืออาจจะมีคนกลางนะมาพูดถึงนะคะทำให้คุณได้รับรู้ว่ามีใครบางคนอยากกลับมาหาคนมีมีใครบางคนอยากกลับมาหาคุณนะมีใครบางคนอยากเข้าหาคุณ มีใครบางคนอยากจีบคุณเป็นไปได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยวันนี้เสน่ห์ของคุณจะรุนแรงและเป็นเสน่ห์ที่แบบว่าโคตรจะดูดีนะคะทำให้ใครบางคนมันแบบว่าอยู่ไม่ได้ทนไม่ได้แล้วนะหัวใจมันกระซับกระส่ายแล้วนะจะมีการ take action อะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะเข้าหาคุณ